นี่บัวบีน่าค่ะ
เวอร์บีน่าใช่ไหมครับ
จ้า
มีกี่สีพี่สามสีเหรอ
มีหลายสีค่ะ
มีหลายสี อันนี้สีม่วง
สีอ่อนสีแก่ อันนี้สีม่วง
ออกม่วง
ม่วงแก่ม่วงอ่อน
ม่วงแก่ม่วงอ่อน อันนี้คือออกชมพูอมชมพูอ่อนๆเดี๋ยวนะพี่
อันนี้ชมพูออกออกกันเย็นค่ะ
ชมพูบานเย็น ราคาประมาณไหนครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะแปดสิบค่ะ
แปดสิบทุกสีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขาวด้วย
ใช่ค่ะ
ต้นน้อยนี่ราคา
ยี่สิบบาทจ้ะถ้าเอาสองร้อยโหลหนึ่งจ้ะ
อ๋อ โหลหนึ่งสิบสองสิบสองถุง
จ้า
สองร้อย
จ้า
ค้าสีได้หมดเลย
ได้
แต่ถ้าเกิดเอาเป็นกระถางใหญ่แบบนั้นนะแปดสิบบาท
จ้า
ก็คือเป็นพุ่มเป็นกอเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือขอจับหน่อยนะพี่
เอาไปโชว์ค่ะ แบบคนจะปลูกเยอะๆเนี่ยเขาจะเอาแบบเนี้ยค่ะ
เนาะ แล้วก็เป็นดงได้เลยนะผมว่าเนาะ
จ้า
เป็นดงได้เลย ยี่สิบบาท โหลโหลสองร้อยโหลสองร้อยอืม มีหลายสีด้วย สี เดซี่ก็ราคาเดียวกันไหมครับพี่
จ้าโหลสองร้อย
โหลละสองร้อยแต่แต่อันหนึงก็คือยี่สิบถูกไหมครับ อันละยี่สิบบาท มีจำนวนเลยใช่ไหมพี่มีจำนวนใครจะเอาเยอะก็แบบมีจำนวน ไม่ใช่ว่ามีแต่สีม่วงสีเดียวใช่ไหมพี่ สีชมพูก็มีอ๋อสีขาวก็มีใช่ไหมพี่ ราคาประมาณไหนครับเนี่ย
จ้า
ราคาประมาณไหนครับอะ
ต้นร้อย
สี่ต้นร้อยต้นยี่ห้า
ต้นเทียนสามสิบสี่ต้นร้อย
อ๋อต้นเดียวต้นเดียวสามสิบถ้าเกิด สี่ต้นได้ร้อยหนึ่ง
ก็ร้อยหนึ่ง
แต่จริงๆที่สวนมีสีสีม่วงด้วยใช่ไหมครับ
มีทั้งสีม่วงสีขาวแต่มันยังไม่เอาดอก
มีทั้งสีม่วงสีขาว แต่วันนี้เอาเอามาโชว์เป็นสีสีชมพู
มันเอามาขายเลยแหละ เอามาขายมีแต่สีชมพู
ครับ ฝากร้านหน่อยครับ อันนี้คุณพี่
คุณป้าคุณป้าสมภัคค่ะ
คุณป้าอะไรจ๊ะ คุณป้าอะไรนะ
คุณป้าสมภัคประตูสามค่ะ
คุณ คุณคุณป้าสมพักอยู่ตรงหน้าประตูสามเนาะ
ขายของถูกค่ะขายถูกขาย
ขายของถูกช่องทางติดต่อหน่อยครับ
ไหนคะศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าแปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
แปดสามสี่แปดค่ะ
แปดสามสี่แปดใครอยากได้จำนวนเยอะมาถามราคาก็ได้เลย
จ้ะ จ้ะมาได้เลยค่ะ
มีหลายสีมากกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะป้า
เน้นเน้นเน้นโทรดีกว่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เน้นโทรหรือมาที่หน้าร้านประประตูสามก็ได้
มาหน้าร้านเลยค่ะได้เลยค่ะจ้ะ
เลือกได้เลยเนาะ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ